IShowSpeed จากวัยรุ่นที่เล่นเกมอยู่ชั้นใต้ดินของบ้าน สู่หนึ่งในสตรีมเมอร์ที่มีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่งของโลก แต่ว่ากว่าที่เขานั้นจะมาถึงจุดนี้ได้สปีดมักจะต้องเจอกับคำวิจารณ์ของหลายๆคน จนเขาเองนั้นแทบจะรับมือไว้ไม่อยู่ วันนี้เองทาง Bangkok Esports จะมาเปิดประวัติของชายคนนี้กันว่าทำไมการ IShowSpeed ถึงมาถึงจุดนี้ได้ และเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วล่ะก็ เราไปชมเรื่องราวของเขากันเลยดีกว่าครับ สาวกกันดั้มห้ามพลาด G Fuel ออกรสใหม่กับทางกันดั้มและคอนทรารวมไปถึงยังมีจากแอนิเมะชื่อดังอย่างนารูโตะอีกด้วย ใครที่สนใจก็สามารถไปหาจับจองกันได้ แบบทั้งซองและก็กระปุกได้ที่ Gamery Shop บน Shopee รีบเลย สินค้ามีจำนวนจำกัด แดเรนเจสัน วัตกินส์จูเนียร์หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อของ IShowSpeed นั้น เขาก็เป็นเด็กหนุ่มที่เติบโตจากรัฐโอไฮโอ ประเทศสหรัฐอเมริกาในปี 2005 โดยเขาเองนั้นก็อาศัยอยู่กับแม่ น้องชาย และก็น้องสาวคนเล็กในบ้าน ซึ่งเรื่องราวในวัยเด็กของสปีดนั้น ตัวของเขาก็ไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาสักเท่าไหร่ รวมไปถึงในช่วงแรกนั้น เขาก็ยังมีการปิดบังอายุแท้จริงของเขาไว้ด้วย แต่ถึงกระนั้นสิ่งที่เรารู้ได้ในตอนนี้ก็คือสปีดในวัยเด็ก ชื่นชอบในการเล่นวิดีโอเกมเป็นอย่างมาก และหนึ่งในสิ่งที่เขาชื่นชอบไม่แพ้กันเลยนั้น ก็คือการเล่นฟุตบอล และด้วยจากการที่สปีดชอบเล่นฟุตบอลในโรงเรียนนั้น ก็ได้มีเพื่อนเข้ามาแนะนำให้เขาสร้างช่อง YouTube ของตัวเองเพื่อที่จะอัปโหลดวิดีโอต่างๆที่เขาเล่นเกมนั้นขึ้นบนช่อง และมันก็ยังเป็นการสร้างอาชีพที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากสำหรับวัยรุ่นอเมริกาในช่วงเวลานั้น และเมื่อมีเพื่อนมาแนะนำลู่ทางให้เช่นนี้สปีดก็ได้เริ่มสร้างช่องของตัวเองขึ้นในปี 2016 ในชื่อว่า IShowSpeed โดยเหตุผลที่ใช้ชื่อนี้ก็เป็นเพราะว่าเขานั้นค่อนข้างกระฉับกระเฉง แต่ในภายหลังนั้นสปีดก็ได้ออกมาเผยเหตุผลที่ใช้ชื่อนี้ ซึ่งเราไม่ขอกล่าวถึงนะครับ ไม่งั้นคลิปเราคงเหลืองแน่นอน ในเวลาต่อมาสปีดก็เริ่มทำคลิปวิดีโอลงช่องของตัวเองมากขึ้น ในช่วงปลายปี 2017 และในตอนนั้นสปีดก็มักจะเล่นเกมให้กีฬาอยู่เป็นประจำ รวมไปถึงยังมีการเล่นเกมที่ได้รับความนิยมมากๆ อย่าง Fortnite อีกด้วย และคุณภาพของวิดีโอของสปีดในช่วงแรกก็เรียกได้เลยว่าตามมีตามเกิดเลยล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงไมค์ที่ไม่ชัด ภาพวิดีโอที่มีความชัดเพียงแค่ 720p และที่หนักหนาเอาการเลยในช่วงเวลานั้น ก็คือสปีดไม่ได้ใช้โปรแกรมอัดหน้าจอให้มาอัดเสียงในตัวเกมด้วย ดังนั้นเสียงเกมที่ผู้ชมได้ยินก็จะเป็นเสียงจากไมค์ของสปีดที่บันทึกเสียงเกมจากลำโพงผ่านของเขามาอีกทีนึง แน่นอนว่าในการเริ่มต้นทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ มันก็มักจะมีอุปสรรคเข้ามาบั่นทอนจิตใจใช่ไหมล่ะครับ สปีดเองก็ต้องประสบพบเจอกับสิ่งที่ยูทูบเบอร์หลายๆคนต้องเผชิญ ซึ่งนั่นก็คือการไม่มีคนดูหรือมีคนดูที่น้อยมากๆ ถึงกระนั้นเพื่อนของสปีดที่แนะนำให้เขาเริ่มทำช่อง ก็ได้ช่วยเหลือนำคลิปของสปีดไปโปรโมตตามช่องทางต่างๆ อย่างไรก็ดี ในตอนนั้นสปีดก็ยังลังเลใจอยู่ระหว่างการทำคลิปกับเล่นฟุตบอลนั่นจึงทำให้เขาได้หายไปจากช่องหลายเดือนด้วยกัน ซึ่งในระหว่างนั้นสปีดก็ได้ทุ่มเทเวลาให้กับการเล่นฟุตบอล แต่ถึงกระนั้นมันก็ได้เกิดเหตุการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด จนทำให้เกิดการล็อกดาวน์ในแทบทุกเมืองของสหรัฐ จากจุดนี้เองเพื่อนของสปีดที่เคยนำให้เขาทำช่องก็ได้บอกกับสปีดว่า ไหนๆก็เล่นฟุตบอลนอกบ้านไม่ได้แล้วเนี่ยสปีดก็ควรหันมาทำช่องในตอนนี้ และด้วยเหตุนี้เองสปีดก็เริ่มกลับมาทำคลิปอีกครั้ง รวมไปถึงยังมีการ live stream ด้วย ซึ่งสิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือ จากในช่วงแรกสปีดทำคลิปมันก็ไม่ค่อยมีคนดู แต่พอกลับมาทำอีกครั้ง บวกกับไลฟ์ไปด้วย ในครั้งนี้มันก็กลับมีผู้คนติดตามมากขึ้น จากผู้ติดตามสัปดาห์ละ 10 คน พอนานๆเข้า ก็เริ่มมีคนติดตามสปีดมากขึ้น จนกลายเป็นสัปดาห์ละ 150 คน และในตอนนั้นสปีดก็มักจะไลฟ์เล่นเกม Fortnite อยู่บ่อยๆ รวมไปถึงยังมีการเล่นเกมที่เขาชอบ อย่างเกม NBA 2K18 แต่ความอึดอัดใจของสปีดที่ผู้ติดตามมากขึ้นก็เริ่มก่อตัว เพราะสปีดนั้นต้องเจอกับปัญหาที่สตรีมเมอร์หลายๆคนต้องเจอ ซึ่งนั่นก็คือไม่รู้ว่าตัวเองจะสตรีมอะไรดี ระหว่างเกมที่คนดูชอบ และเป็นที่นิยมกับเกมที่ตัวเองนั้นอยากจะเล่น และด้วยความเบื่อหน่ายในเกม Fortnite สปีดก็เลยหันมาเล่นเกม NBA แทน เป็นเวลากว่า 1 เดือนด้วยกัน ซึ่งแน่นอนว่าเกมดังกล่าวนั้นก็ไม่ใช่เกมที่ทุกคนชอบเท่าไหร่นัก และมันก็ทำให้ยอดผู้ชมของเขานั้นตกลงมาที่ราว 10-15 คนเท่านั้น แม้ว่าจะเป็นเช่นนั้น ตัวของสปีดก็ยังเลือกที่จะ entertain คนดูที่น้อยนิดของตัวเองให้สนุกกับการไลฟ์และพร้อมที่จะกดติดตามช่องของตัวเอง จนกระทั่งสปีดเริ่มเล็งเห็นว่าผู้คนที่ดูเขานั้นชื่นชอบเวลาเขาหัวร้อนเป็นอย่างมาก เพราะว่าเจ้าตัวสังเกตได้ว่าเวลาเขาแสดงท่าทีหัวร้อนออกมากลางไลฟ์แชทการสนทนาก็จะไหลยาวอย่างรวดเร็ว จากการมีผู้คนพิมพ์เข้ามาเป็นจำนวนมาก แถมมันยังเป็นการเรียกความสนใจของผู้ชมให้ติดตามดูไลฟ์ของเขาได้นานขึ้นอีกด้วย และความนิยมในการดูสปีดหัวร้อนนั้นก็เริ่มนิยมมากขึ้นในกลุ่มผู้ติดตามของสปีดจนในช่องคอมเมนต์นั้นก็มักจะมีการแปะเวลาที่สปีดหัวร้อนในไลฟ์เอาไว้ ให้ผู้ชมคนอื่นได้เข้ามาดูกันบ้าง และมันก็ให้ผู้ติดตามของสปีดนั้นเริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆ จนผู้ชมต่อไลฟ์เริ่มกลับมาแตะ100อีกครั้ง จนไปถึง 500 เลยก็มี จากนั้นสปีดก็ได้เข้าแข่งขันทัวร์นาเมนต์เกม NBA แต่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ชนะการแข่งขันดังกล่าว แต่ด้วย reaction ในระหว่างการไลฟ์มันก็ได้ผู้ชมชื่นชอบกันมากกว่าเดิม จนมียอดผู้ชมมากกว่า 1,000 คนเลยด้วยซ้ำ หลังจากจบทัวร์ดังกล่าวไป มันก็ทำให้สปีดได้รู้ว่า ถ้าเขาอยากเติบโตมากกว่านี้ เขาคงจะมาเล่นไลฟ์ NBA อย่างเดียว มันก็คงจะไม่ได้ นั่นจึงทำให้เขาเลือกทำคอนเทนต์อย่างอื่นบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการตอบคำถามจากคนดู หรือเล่นเกมอื่นที่ตัวเองอยากเล่นก็ตาม รวมไปถึงการท้าทายความกลัวของตัวเอง ด้วยการเล่นเกมผี คอนเทนต์สุดชื่นชอบจากผู้คนทั่วโลก และเกมผีนี่เองที่ทำให้สปีดเกิดพฤติกรรมเห่าออกมา เวลา jump scare เข้าเต็มๆหน้า เมื่อเวลาผ่านไปหลายเดือน สปีดก็มีผู้ติดตามมากขึ้นกว่าเดิม จนเขานั้นก็ต้องหาผู้จัดการช่องมาดูแล และคนที่เข้ามาดูแลช่องของสปีดนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นอกจากเพื่อนผู้เรียนผู้แนะนำให้กับสปีดทำช่องตั้งแต่แรกนั่นเองล่ะครับ และในระหว่างที่จำนวน sub กำลังจะแตะ 100,000 sub นั้นสปีดก็ได้ไลฟ์สดดูยอด sub ของตัวเองที่เพิ่มขึ้น แต่หลังจากที่ยอดแตะ 100,000 sub แล้ว ผู้ชมของสปีดก็เกิดความคิดที่ทำให้สปีดมีคอนเทนต์ขึ้นมา ซึ่งนั่นก็ทำให้พวกเขาพากันกด unsub ช่องของสปีดเป็นจำนวนมาก จนยอด sub นั้นก็ลดลงอย่างทันควันกลางไลฟ์เล่นเอาสปีดหัวร้อนกันเลยทีเดียว และเหตุการณ์แบบนี้ก็เกิดขึ้นออกมาอย่างต่อเนื่อง ในทุกครั้งที่สปีดออกมาไลฟ์ฉลองยอด sub ของตัวเองนั่นเอง แน่นอนว่าพฤติกรรมของสปีดนั้นก็มักจะกลายเป็นไวรัลจากการที่แฟนๆพากันตัดคลิปบางส่วนมาลงยังแพลตฟอร์มต่างๆ แต่ส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็น TikTok ที่มันทำให้คลิปของสปีดกลายเป็นที่พูดถึงอย่างแพร่หลาย และกลายเป็นมีมบนโลกอินเทอร์เน็ตในเวลาไม่นาน อย่างไรก็ดี ในช่วงที่ชื่อเสียงของสปีดนั้นกำลังอยู่ช่วงขาขึ้น มันก็มักจะมีผู้คนที่เข้ามาก่อกวนสปีดอยู่เป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นในเกม ในชีวิตจริง แต่อย่างที่เห็นได้ชัดเลยนั้น ก็คือครั้งหนึ่งที่สปีดเผลอทำ IP อินเทอร์เน็ตของตัวเองหลุดกลางไลฟ์ ในวันต่อมามันก็มีคนยิง IP สปีดจนไลฟ์ไม่ได้ และมันก็ทำให้สปีดต้องออกมาลงคลิปบอกว่าจะเอาเรื่องทางกฎหมายกับคนที่ยิง IP ของเขานะเว้ย ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวมันก็ทำให้สปีดหัวเสียเป็นอย่างมาก จนถึงขั้นที่บอกว่าตัวเองจะเลิกทำคลิป YouTube เลยด้วย แต่โชคดีที่ว่า IP ของสปีดนั้นได้รับการเปลี่ยนแปลง และมันก็ทำให้เขากลับมาไลฟ์ได้อีกครั้งตามปกติ ด้วยความที่สปีดเติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาไม่นาน มันก็ทำให้หนึ่งในสตรีมเมอร์เกม NBA อย่างเอดินรอสประทับใจเป็นอย่างมาก จนถึงขั้นที่ชวนให้เขามาไลฟ์เล่นด้วยกันในเมืองลอสแองเจลิส และจุดนี้เองถือเป็นก้าวที่สำคัญมากๆของสปีด เพราะว่าเอดินนั้นถือเป็นสตรีมเมอร์เกม NBA ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในช่วงเวลานั้น และมันก็ทำให้ช่องของสปีดเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วอีกครั้ง แต่ทว่าในตอนนั้นสปีดเพิ่งมีอายุแค่ 16 ปี เพราะฉะนั้นการเดินทางไปไหนไกลๆก็ต้องได้รับการอนุญาตจากผู้เป็นแม่ ทว่าในหลายครั้งที่สปีดขอแม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ แม่ของเขาก็มักจะปฏิเสธพร้อมกับต่อว่าสปีดอย่างหนักกลางไลฟ์จนแม้แต่ผู้ชมในช่องก็ยังรู้สึกเหนื่อยแทนกับสิ่งที่สปีดต้องเจอ แต่ถึงกระนั้นสปีดก็ยังเลือกจะบินไปลอสแองเจลิสด้วยตัวคนเดียว เพื่อที่จะได้ไปไลฟ์ร่วมกับเอดินสักครั้ง แน่นอนหลังจากที่พบกับเอดินแล้ว เมื่อกลับมาไลฟ์ที่บ้านสปีดก็ได้มีการปรับเปลี่ยนคอนเทนต์ของตัวเองให้มีความวาไรตี้มากขึ้น อะไรที่อยู่นอกเหนือจากการเล่นเกม แต่สามารถนำเป็นคอนเทนต์ได้ เขาก็จะนำมันเข้ามาด้วย ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์พูดคุยกับผู้หญิง พูดคุยกับบอทในแอปมือถือ แต่สิ่งที่สปีดเติบโตและได้รับการพูดถึงมากกว่าเดิมเลยนั้น ก็คือการเริ่มทำเพลงเป็นของตัวเอง และก็ต้องบอกเลยว่า เพลงของสปีดนั้นได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และก็ได้มีการนำไปใช้เป็นเพลงพื้นหลังในหลายๆวิดีโอบน TikTok อีกด้วย แต่ถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงขาขึ้น มันก็ได้เกิดดราม่าขึ้นกับสปีดหลายต่อหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการพูดถึงเรื่องทางเพศในการไลฟ์ของเอดินรอส รวมไปถึงการพูดจาดูถูกผู้หญิงในเกม Valorant จนมันทำให้ Twitch ไม่ได้ตลกด้วยกับมุมของสปีด และก็ได้ทำการแบนสปีดอย่างถาวร รวมไปถึง Riot เองนั้น ก็ได้ทำการแบนสปีดไม่ให้เล่นเกมใดๆในค่ายของพวกเขาระหว่างการไลฟ์อีกด้วย ซึ่งในเวลาต่อมาสปีดก็ได้ออกมาขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ถึงกระนั้นการโดนแบนก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะถูกปลดเลยแม้แต่น้อย แม้ว่าสปีดจะยอมรับผลของการกระทำของตัวเองก็ตาม อย่างไรก็ดี ในเวลาต่อมาอีเวนท์ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของสปีดไปตลอดกาลก็ได้เริ่มขึ้น อย่างที่แฟนคลับของสปีดรู้กันดีว่าสปีดนั้นนอกเหนือจากการเล่นเกมและทำคอนเทนต์แล้ว เขายังชื่นชอบในการเล่นฟุตบอลด้วย และในตอนนั้นฟุตบอลโลกก็ใกล้ที่จะเข้ามาทุกที ซึ่งในระหว่างการไลฟ์ของสปีดนั้น มันก็ได้มีคน donate เงินเข้ามาให้กับสปีดเพื่อถามเขาว่าชอบทีมฟุตบอลทีมไหนมากที่สุด ซึ่งสปีดก็ได้ตะโกนออกมาเต็มเสียงว่าคริสเตียโนโรนัลโด ซึ่งนั่นก็ทำให้เกิดกระแสใน Reddit ของสปีดเมื่อมีแฟนคลับหลายๆคนนั้นเข้าไปกวนตีนใน Reddit ด้วยการบอกว่าเมสซี่เก่งกว่าโรนัลโด และมันก็ทำให้สปีดหัวร้อนเป็นอย่างมาก แน่นอนว่าความคลั่งรักโรนัลโดของสปีดนั้นก็กลายเป็นกระแสไวรัลอย่างมาก รวมไปถึงเจ้าตัวเองก็อยากจะพบโดตัวจริงสักครั้ง ซึ่งในความคลั่งรักนี้มันก็ไปเข้าหูของลูกชายโรนัลโด ก่อนที่เขาจะโทรไปหาสปีดกลางไลฟ์และมันก็สร้างความตะลึงให้กับสปีดเป็นอย่างมาก ไม่เพียงแต่ผู้ชมทั่วๆไปที่รู้จักกับสปีดมากขึ้น จากเหตุการณ์นี้ แต่ว่านักฟุตบอลชื่อดังเองก็ยังรู้ว่าสปีดเป็นใครอีกด้วย และความคลั่งนั้นก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะว่าสปีดได้ออกมาทำเพลงเกี่ยวกับฟุตบอลให้กับโรนัลโดจนมันโด่งดังอย่างมาก และมันก็ทำให้ช่องของสปีดเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว อย่างที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน อย่างไรก็ดี เรื่องราวดราม่าของสปีดก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง กับการที่สปีดเผลอลง mod ที่เหมาะสมในเกม Minecraft และก็ไลฟ์เล่นให้คนดูกว่า 100,000 คนดูในตอนนั้น จนทำให้ช่องโดน strike ติดแดงไปหลายสัปดาห์ รวมไปถึงหลังจากนั้นสปีดก็โดนคนบนโลกอินเทอร์เน็ตเกรียนใส่ด้วยการโทรเรียกตำรวจให้มาจับเขากลางไลฟ์จนมันกลายเป็นที่พูดถึงในช่วงเวลาดังกล่าว แม้ว่าจะเจอเรื่องราวหนักหนาสาหัสเพียงใด แต่สปีดก็มักจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมอยู่เสมอ เพราะเขามักจะเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของตัวเอง เพื่อไม่ให้เหตุการณ์แบบนั้นซ้ำรอยได้ จากนั้นสปีดก็ได้รับเชิญให้เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลในประเทศอังกฤษ ที่ถูกจัดขึ้นโดยไซแมนกลุ่มยูทูบเบอร์ชื่อดังในประเทศ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าสปีดถือเป็นสีสันที่น่าจับตามองที่สุดในการแข่งขันฟุตบอลดังกล่าว และนอกจากจะเป็นสีสันให้กับการแข่งขัน จนทำให้คลิปไฮไลท์การแข่งขันมียอดวิวสูงถึง 10 ล้านวิว สปีดก็ยังได้connection มากมายจากการไปร่วมงานดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นการได้เจอกับมิสเตอร์บีสและการได้รับคำเชิญมาร่วม channel ในคลิปของเขา รวมไปถึงการได้ไปบ้านของยูทูบเบอร์นามว่าช้าง และก็ได้เจอกับแรปเปอร์ชื่อดังอย่างลินนาสเอ็กด้วย เรียกได้เลยว่าทุกการตัดสินใจของสปีดนั้น มันก็ทำให้ช่องของเขาเติบโตขึ้น และเป็นที่รู้จักมากกว่าเดิมทุกครั้งเลยทีเดียว จากนั้นสปีดก็ได้กลับมายังประเทศอังกฤษอีกครั้ง เพื่อมาดูโรนัลโดเล่นฟุตบอลให้กับทีมแมนยู แต่ว่ารอบที่สปีดไปนั้น โรนัลโดกลับไม่ถูกเลือกให้ลงเป็นตัวจริงซะอย่างนั้น เล่นเอาพี่สปีดของเราเซ็งไม่น้อยเลยล่ะครับ ยิ่งไปกว่านั้นสปีดก็ยังได้คำเชิญให้ไปออกรายการของช่อง Sky News เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของกีฬาฟุตบอล แต่ทว่าหลังจากนั้นทีมงานของ Sky News ก็เห็นคลิปที่สปีดพูดจาดูถูกผู้หญิงเกม Valorant เอาไว้ และนั่นก็เลยทำให้ทีมงานตัดสินใจลบคลิปทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับสปีดออกจากช่องของตัวเองในทันที การมาอังกฤษครั้งนี้แม้ว่าสปีดจะเจอเรื่องที่ไม่สมหวังหลายอย่าง แต่จนมันทำให้เจ้าตัวจิตตกแล้วก็บอกว่าจะเลิกไลฟ์อีกด้วย ถึงกระนั้นเมื่อการแข่งขันฟุตบอลโลกในปี 2022 มาถึง สปีดก็ได้มีการปล่อยเพลง World Cup ออกมา และก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก แถมเจ้าตัวก็ได้ไปดูฟุตบอลโลกติดขอบสนามที่กาตาร์เพื่อเชียร์โรนัลโดผู้เป็นที่รักของตัวเองด้วย และมันก็ได้มีมีมมากมายเกิดขึ้น จากการไปดูบอลของสปีดในครั้งนี้ แต่นอกเหนือจากนั้นแล้วสปีดก็ยังไม่ได้มีการทำคลิป vlog เดินท่องเที่ยวในประเทศกาตาร์และผู้คนในประเทศกาตาร์ก็ต้อนรับสปีดเป็นอย่างดี แต่หนึ่งในเหตุการณ์ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั้น ก็คือรอบชิงของฟุตบอลโลกที่สปีดไลฟ์สด และมันก็มีผู้ชมมากกว่า 300,000 คนเข้ามาดูเขาในระหว่างนั้น ถึงกระนั้นในที่สุดปี 2023 สปีดก็ได้พบกับโรนัลโดตัวจริงสักทีหลังจากที่เจ้าตัวนั้นอยากจะเจอเขามาอย่างยาวนานและมันก็สร้างความประทับใจกับสปีดได้อย่างไม่รู้ลืมเลยล่ะครับ และหลังจากนั้นสปีดก็ได้เดินทางไปยังประเทศญี่ปุ่นเพื่อท่องเที่ยวและทำคอนเทนต์แต่มันก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เขาจนต้อง admit โรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนและก็สร้างความกังวลให้กับผู้ชมเป็นจำนวนมากซึ่งพ่อและแม่ของสปีดเองก็ยอมออกมาเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อมาดูอาการของสปีดเลยด้วยโชคดีที่สปีดนั้นสามารถผ่านเรื่องราวนี้มาได้อย่างปลอดภัยแต่ถึงกระนั้นจำได้ไหมครับที่เราได้เล่าไปตอนต้นคลิปว่าสปีดมักจะเจอคนดูกดยกเลิก sub เวลาเขาไลฟ์ฉลองยอด sub ใช่ไหมล่ะครับซึ่งในระหว่างที่เขาไลฟ์ฉลองยอด sub 19 ล้านในโรงพยาบาลนั้นผู้คนก็พากันทำอย่างนั้นอีกครั้งเรียกได้เลยว่าโคตรจะปั่นโคตรจะสามัคคีกันเลยทีเดียวเชียวและล่าสุดนั่นเองในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสปีดก็ได้ไลฟ์ฉลอง 20 ล้าน sub เป็นที่เรียบร้อยและก็เรียกได้เลยว่าสปีดมาไกลเป็นอย่างมากถ้าเรามองย้อนกลับไปในจุดเริ่มต้นของเขานั้นเขาก็เป็นสตรีมเมอร์ที่ไลฟ์ในชั้นใต้ดินของบ้านและในทุกๆโอกาสที่เขาได้รับเขาก็มักจะคว้ามันเอาไว้แม้ว่าจะต้องขัดใจผู้เป็นแม่ก็ตามและทุกครั้งที่โอกาสที่เขาเลือกมันก็ช่วยผลักดันให้เขาเติบโตมีชื่อเสียงมากขึ้นในทุกๆวันจนในทุกวันนี้เขาก็เป็นหนึ่งในสตรีมเมอร์ที่มีผู้ติดตามและชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่งของโลกและครั้งหนึ่งสปีดก็ได้เคยเปิดใจเอาไว้ว่าถ้าเขาไม่ได้ประสบความสำเร็จในเส้นทางสตรีมเมอร์เขาก็คงกลับไปไล่ตามความฝันในเส้นทางฟุตบอลต่อนั่นเองซึ่งนี่ก็คือประวัติของ IShowSpeed ละครับซึ่งเพื่อนๆได้บทเรียนอะไรจากสปีดกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับและล่าสุดเองสปีดก็ได้สร้างอุทาหรณ์และบทเรียนจากการเป็นสตรีมเมอร์อีกครั้งเมื่อเขานั้นเผลอทำหนอนน้อยหลุดกลางไลฟ์และก็โดนล้ออย่างหนักซึ่งหากเพื่อนๆยังไม่ได้ดูเรื่องนี้แล้วก็สามารถรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ